ย้อนไปกีฬาแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด ปากน้ำโพเกม หรือเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ ถือเป็นเวทีแจ้งเกิดของแพท เรือเอกหญิงพุทธรักษานีกรี นักกีฬาเรือพายจอมเก๋าทีมชาติไทย จากอดีตถึงปัจจุบัน แพทพุทธรักษาย่างเข้าวัย สี่สิบสอง ปี ผ่านประสบการณ์การเล่นทีมชาติและกีฬาแห่งชาติมาแล้วหลายสมัย ฝากผลงานไว้มากมาย ทั้งเหรียญทองซีเกม ห้า สมัยติดต่อกัน และในกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ นครสวรรค์เกม พุทธรักษาก็คว้าไปแล้ว สอง เหรียญทอง ในประเภทเรือกันเชียง เจ็ดร้อย เมตรหญิงเดี่ยว และหญิงคู่ให้กับบ้านเกิดจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังรับใช้ชาติและบ้านเกิดมานาน พุทธรักษาได้นำประสบการณ์มาถ่ายทอดให้กับเด็กชาวเขาที่ด้อยโอกาส ฝึกฝนให้เล่นกีฬาเรือพาย พร้อมผลักดันส่งแข่งขัน สร้างชื่อเสียงในระดับประเทศและทีมชาติในอนาคต
ณตรงนี้เราเรามีเราเรามีแนวคิดมามานานก็คือมุ่งคือช่วยน้องคือพี่ช่วยน้องมุ่งสู่ทีมชาติก็คือ เราสร้างขึ้นมาจากเด็กบนดอยเนี่ย ให้เขามาอยู่กินกับเราแล้วก็ให้มีการศึกษาด้วยเล่าเรียนด้วย แล้วก็เช้าเย็นก็ซ้อมกีฬาเสาร์อาทิตย์ก็ซ้อมกีฬาเนี่ย แล้วตอนนี้ก็มีหลายคนที่ขึ้นมาแทน ขึ้นมาอยู่ในทีมชาติ ถ้าในอย่างของสมาคมเรือพายตอนนี้น้องๆที่จังหวัดจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลายคนค่ะ
สำหรับอนาคตในทีมชาติ พุทธรักษาตั้งเป้าทำอันดับติดผ่านเข้าร่วมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่กรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลให้ได้ ซึ่งเธอมั่นใจว่าจะคัดเลือกผ่านแน่นอน ในเดือนเมษายนปีหน้าที่ประเทศเกาหลีใต้ ทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ